คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นสื่อกลางในทางการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับบุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับคำแนะนำ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ S is FC พอพารวยเนาะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอย ลาวพัฒนาแล้วก็ไทยเนาะ พบกันเช่นเคยนะครับ พบกันในรอบวันนี้ก็วันที่ 15 ธันวาคม 2564 เนาะกลางเดือนสุดท้ายของปีแล้ว วันนี้มีลาวพัฒนานะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันเนาะกับแนวทาง ก่อนจะพบแนวทางสรุปแนวทางวันที่ผ่านมานะครับ เป็นวันที่สูตรของเราพักผ่อน จริงๆแล้วครับ เงียบเลยเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อผิดพลาดยังไงครับ แนวทางนะครับ เฉพาะกิจมา 828 นะครับ ล่าง 20 ไม่วางเลยนะครับ ข้ามไปเฉยเลยนะฮะ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา 051 ล่าง 16 นะครับ เลขสูตรมีครบครับ แต่วางไม่โดนเองนะครับ ก็ ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ หลุดเลยนะฮะ ถัดมาเป็นฮานอยปกตินะครับ บนมา 700 สายเวิร์นนะครับ ล่างมา 84 นะครับ 00 ก็มานะครับ มาเด่น 0 อยู่เนาะมา 0 แล้วก็ 4884 เนาะก็มาตัวกลับให้ นะครับ รัฐบาลก็เข้าบนล่างนะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ บนมา 220 ล่างมา 66 นะครับ แหม่66 ไม่วางวาง 88 นะครับ วาง 55 ครับ 88 มา 66 แม่มันน่าตีจริงๆ20 นี่ย้ำเลยนะฮะ ออกแกมย้ำเลยก็หลุดไป ก็ ขอแสดงความยินดีกับ FC นะครับ ที่เฮงที่ปังนะครับ สูตรวันนี้ก็ได้พักผ่อนเต็มที่ละเนาะก็ ขอโทษขอโพยแล้วกันนะครับ จะมีบ้างนะครับ แนวทางก็มีหลุดมีเข่าเนาะตามที่บอกนั่นแหละ มาพบแนวทางของรอบวันที่ 15 กันนะครับ มาดูกันนะครับ ซึ่งในรอบวันนี้ก็ เป็นหวยวันพุธนี่ก็จะยังไงอยู่เนาะ เลขสูตรวางเหมือนเดิมครับ เลขสูตรวางให้เหมือนเดิม ส่วนเบิ้ลนะครับ เบิ้ลที่จะให้ไว้ก็ ให้44นะครับ 99ให้ไว้3ตัวนะครับ เบิ้ลชื่นชอบก็หยิบไปใช้งานได้นะครับ 44 99 55นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะเฮงจะปังกัน ส่วน ตัวที่ติ๊กก็ติ๊กให้เนาะนะครับติ๊กมีติ๊กให้อันนี้45นะไม่ใช่43นะ45 45นะครับ45 56อะไรพวกนี้นะ60พวกเนี้ย คาดการณ์ว่าจะมานะครับ แนวทางเป็นไปได้สูงเนาะ นะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็จะให้ไว้4ชุดนะครับ นะชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูเผื่อตรงกับ บรรดาเจ้าแม่เขาทั้งหลายแหละก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชุด4ตัวก็ให้ไว้3ชุดนะครับลองดูส่วนลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้เนาะอีก1ชุดก่อนถึงเวลาออกผลเนาะจะได้ไปลองพิจารณาดู ก็เบื้องต้นคนที่มีเวลาน้อยก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปจัดการกันนะครับ อ่ะ ยังไงก็ ขอให้เฮงให้ปังแล้วกันเนาะจะได้ ถูกหวยเรื่องเงินกันนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าไปดู YouTube ก่อนเด้อนะครับแอดยังโพสเฟซไม่ได้ก็ฝาก YouTube ไว้แล้วกันเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมที่ติดตามใน YouTube ในคลิป ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะยังไงก็ขอให้โชคๆมันๆถูกหวยรวยเงินกันทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงรับปีใหม่รับเงินรับทองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ